พูดหาเลย ตีป้อมจนหลอนเหรอทศกัณฐ์อะไรเป็นอะไร ทศกัณฐ์ฮะทศกัณฐ์จอมยักษ์สีหลุดสู่ RoV จะเข้าเตียสังหาศัตรูขวางไว้นะไล่ต่อยท่าตีละพิทศวิ่งหนีไม่ทันละวาทศกัณฐ์จะบินหนี เออเราบินหนีบังเอิญเห็น ปีกนางฟ้าเอาก็ปีกนางฟ้าไงแต่ปีกพี่ทศเขาใหญ่กว่าสกินเขาสวยเนาะเลยหนีทันทศพัก ชักนึกได้จะกลัวทำไมข้าคือจอมยักษ์สามี10หน้าละ20ปือเรื่องชื่อกันไปทั่วเป็นที่หวาดกลัวนะไปสามโลกาใครขัดข้องจะเข็นจะฆ่าจะล่าจะล่างตัวหนาตัวบางพอจะปาดให้มรณาเดี๋ยววันที่5และธันวาเอ้ย5 ธันวาจะยกทัพลงกาบุก RoV เรื่องใหญ่ซะแล้วอย่างนี้ต้องรีบไปรับสกินฟรีทศกัณฐ์ให้ทันนะครับ พลาดทีเดี๋ยวโดนปาด